ได้ค่ะว้าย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  ว้ายขอโทษค่ะ เจ็บตรงไหนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมสบายมาก
ขอโทษจริงๆนะคะฉันไม่เห็นนะคะขอโทษนะคะ ค่ะ ค่ะ เท่าแก่คะ ปูนนี่กระสอบละเท่าไหร่เหรอคะ
500
งั้นเอากระสอบหนึ่งก็ได้ค่ะฝากยกขึ้นรถหน่อยนะคะ
ได้ เฮ้ยติ ยกปูนให้ลูกค้าหน่อยเว้ย
โอเค
เฮ้ย เดี๋ยวแกเอาปูนที่หมดอายุให้ลูกค้าไปนะเว้ยไม่ต้องเอาของใหม่ให้
ขอบคุณมากเลยนะคะ500ใช่ไหมคะโอนนะ
คุณ145 บาทครับ จริงๆ ปูนถุงนี้เนี่ยมันแค่145 บาท ก่อนคุณจะรีโนเวทบ้านนะครับ คุณควรศึกษาข้อมูลให้ดีกว่านี้นะครับ ไม่อย่างนั้นคุณก็จะโดนโกงแบบนี้
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่บอก คุณนี่ซื่อสัตย์มากเลยนะคะ ไม่เหมือนกับเจ้าของร้านไม่มีจิตสำนึกเลยอะค่ะ คุณรู้จักการ รีโนเวทบ้านด้วยเหรอคะ
รู้ครับ ผมทำงานนี้มาหลายปีแล้ว
เราไม่เปิดร้านเองเหรอคะ
<laughs> ผมไม่มีตังค์ครับ อีกอย่างช่วยญาติทำงานมันก็ดีอีกแบบครับคุณ
งั้นเอางี้ไหมคะ คุณช่วยรวบรวมช่างปูนช่างไฟช่างต่างๆที่คุณรู้จักเนี่ย ให้มาช่วยฉันรีโนเวทบ้านให้คุณเป็นหัวหน้าเลยค่ะ
ได้ครับ คือ ไม่ดีกว่าครับ ตอนที่ผมเข้ามาในเมืองครั้งแรก ผมไม่มีใครเลยครับ ไม่มีใครพึ่งพา ก็มีแต่ญาติผมเนี่ยแหละครับที่ชวนผมเข้ามาทำงาน แล้วอย่างตอนนี้เขาก็ปวดมือมากเลยครับทำงานไม่ค่อยได้ ก็มีแต่ผมเนี่ยแหละครับที่ช่วยเขาทำงาน ถ้าจะให้ผมไปรับงานนอกผมคง ไม่เป็นไรดีกว่าครับขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ มีโทรศัพท์ไหมคะ คือจะให้เบอร์ค่ะเผื่อสนใจทีหลัง
อ๋อ
ยังไงถ้าสนใจก็ติดต่อกลับมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอนแล้ว
โอเค
เฮ้ย ฉันบอกให้แกเอาปูนหมดอายุให้ลูกค้าไม่ใช่เหรอ แกเอาของใหม่ให้เขาทำไม
ขนุน ปูนมันใกล้หมดอายุแล้วนะเว้ยถึงฝืนใช้ไปอีกไม่นานมันก็จะแตกแล้ว ลูกค้าเขามารีโนเวทบ้านก็ต้องให้ปูนใหม่เข้าไปดิ ถ้าแกยังจะเอากำไรจากเรื่องพวกนี้นะ ฉันว่ามันไม่แฟร์กับลูกค้าว่ะ
แล้วมันเป็นญาติแกหรือไง แกจะใส่ใจทำไมวะฮะ ถ้าร้านฉันมีคนซื่อสัตย์อยู่แบบแกเนี่ย ก็คงเจ๊งไปละมั้ง ไม่รู้แหละ ไอ้ปูนที่หมดอายุขายไม่ออกเนี่ย ฉันจะหักเงินเดือนแก
ให้เงินไปตั้ง200,000แต่กลับให้ของคุณภาพต่ำๆแบบนี้เนี่ยเหรอคะ งั้นฉันขอยกเลิกแล้วกันนะคะ จะหาคนรีโนเวทบ้านที่จริงใจนี่มันหายากจริงเลยอะ
เตะ มานี่ดิ เมื่อวานฉันบอกให้แกเก็บเงินมา500ไม่ใช่เหรอ ทำไมมียอดแค่145 บาทอ่ะ
ก็ถุงปูนมันถุงละ145 บาท
ก็ฉันบอกให้เก็บ500นี่ ฉันเป็นเจ้าของร้านหรือว่านายเป็นเจ้าของร้านกันแน่วะฮะ ฉันพูดอะไรนายก็ต้องฟังดิวะ
ฉันฟังแกทุกอย่างหมดเลยนะเว้ย แต่ถ้าแกจะให้ฉันทำเรื่องผิดศีลธรรมแบบนี้ฉันไม่ทำหรอก ถ้าจะให้ฉันทำนะ ฉันลาออก
เออ แกก็ออกไปสิ ร้านฉันเนี่ยไม่ต้องการคนแบบแกอยู่แล้ว
แล้วเงินเดือนน่ะจ่ายมาก่อนดิ
เงินเดือนอะไร ฮะ ฉันให้แกอยู่ฟรีกินฟรีมาทุกวันเนี่ยมันก็บุญหัวแกแค่ไหนละอาติยังมีหน้าจะมาขอเงินฉันอีกเหรอฉันจะบอกอะไรให้นะถ้าฉันไม่รับแกเข้าทำงานเนี่ย หน้าอย่างแกเนี่ยเหรอจะหางานทำได้อะฮะ
แต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันก็ทำงานให้แกนะเว้ยแล้วอย่างเงินเดือนที่แกให้ฉันน่ะแค่เดือนละ 1,000 บาทนี่แกจะไม่ให้ฉันเหรอทำแบบนี้มันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอวะ
ไม่มีเว้ย ก็บอกว่าไม่มีไง ปกติลูกค้าก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ละพอได้ลูกค้ารายใหญ่มาแกก็ทำพังอยู่ดีอะ ไปเลยนะติแกจะไปใจดีไหนก็ไปเลยเว้ยร้านฉันไม่ใช่มูลนิธินะเว้ย
ญาติคุณคนเมื่อกี้เนี่ย แรงเยอะดีนะคะ เวียงพาแสลงเชียไม่เห็นเหมือนคนปวดมือตรงไหนเลย
คนซื่อสัตย์มักจะถูกกลั่นแกล้งแบบนี้เหรอคุณ
แล้วคุณลาออกแบบนี้ จะไปทำงานที่ไหนต่อ
กลับไปอยู่บ้านนอกมั้ง
งั้นเอางี้ไหมคะ มาช่วยฉันรีโนเวทบ้าน
จริงเหรอครับ คุณจะให้คนที่ จบวุฒิการศึกษาต่ำแบบผม ไปช่วยงานคุณจริงๆเหรอ
ฉันดูที่ประสบการณ์ค่ะ ไม่ได้ดูที่วุฒิการศึกษา ถ้าคุณทำได้ดีเนี่ยฉันมีลูกค้าที่ต้องการรีโนเวทบ้านอีกเพียบเลยนะ คุณสนใจไหม
สนใจครับ ผมจะทำให้สุดฝีมือเลย
ดีมากค่ะ
คุณมุกครับ ผมตีราคารีโนเวทบ้านหลังนี้อยู่ที่100,000 บาทนะครับ นี่เป็นเอกสารที่ผมสั่งของไปครับ
ฮะ100,000 บาทก็ renovate บ้านได้แล้วเหรอมุก
ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน ก่อนหน้านี้นะ มีผู้รับเหมาเสนอมา200,000 บาท แต่ยังโกงฉันอีก อติเนี่ยแหละเสนอแค่100,000เดียวแถมยังได้ของคุณภาพดีด้วยนะ
อืม งั้นก็ตามนี้แหละ ฉันตกลงให้นายเนี่ย renovate บ้านของฉัน
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณแบม ขอบคุณมากเลยนะครับคุณมุกที่ทำให้ผมได้พิสูจน์ฝีมือตัวเอง จนผมทำงานออกมาได้ดี ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาอยู่เลยครับ
ฉันสิต้องขอบคุณนาย นายทั้งเก่งแล้วก็มีความสามารถนะ ถ้าไม่ได้นายช่วยไว้เนี่ย ฉันคงโดนโกงอีกแน่
งั้นคุณแบมครับ เดี๋ยวผมจะทำสัญญารีบเอามาให้คุณแบมเซ็นเลยครับ
ค่ะ
นี่แก ยังไม่ออกจากร้านไปอีกเหรอ ร้านแกถูกเจ๊งไปแล้วนะ เดี๋ยวจะมีเจ้าของคนใหม่ เข้ามา renovate ใหม่ทั้งหมด
พี่ครับ ถึงผมจะทำร้านเจ๊งอ่ะแต่ผมยังมีความสามารถขัดปูนนะครับพี่คือผมไม่มีที่ไปแล้วจริงๆนะครับผมขอทำงานต่อได้ไหมครับ
โอ๊ย ฉันตัดสินใจไม่ได้หรอก เดี๋ยวแกก็คุยกับคนใหม่ก็แล้วกัน
ได้ครับพี่แล้วเจ้าของคนใหม่เขาเป็นใครเลยครับทำไมเขาถึงได้ซื้อทั้งซอยแบบนี้อะครับ
มุกว่ามุกจะ renovate ร้านนี้ด้วยนะคะ
อ่ะ นั่นไง มาพอดีเลย เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
สวัสดีครับ เฮ้ยนี่พวกแกเองเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนเป็นเจ้าของคนใหม่ของที่ร้านนี้ แล้วก็ตึกแถวย่านนี้ด้วย ถึงเวลาสักทีนะคะ ที่คนชอบโกงอย่างคุณเนี่ย จะเลิกทำอาชีพนี้สักที
คนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น ไม่ว่าจะเปิดร้านใหญ่แค่ไหน ก็ไม่มีทางยั่งยืนหรอกนะขนุน ถ้าเกิดจะมาขอโอกาสทำงานกับฉัน อย่าหวังเลย ฉันจะไม่ให้โอกาสกับคนที่ชอบเอาเปรียบลูกค้าแบบแก
แกยังมาปากดีเลยอาติ แกก็ไม่ต่างจากฉันหรอกเมื่อก่อน แกก็แค่โชคดีเจอคนรวยแค่นั้นเองอะ
ไม่ใช่เพราะว่าเขาโชคดี ที่ได้มายืนจุดนี้หรอกนะคะ แต่เป็นเพราะว่าความดีแล้วก็ความซื่อสัตย์ที่คุณไม่คิดจะทำมันต่างหากล่ะ
ออกไปจากร้านฉันซะ